การประพฤติพรหมจรรย์ก็เป็นการเตรียมเดินทางเหมือนกันแต่มิใช่เดินทางจากประเทศหนึ่งไปสู่ประเทศหนึ่งหรือจากโลกหนึ่งไปสู่โลกหนึ่งหากเป็นการเดินทางจากโลกิยะไปสู่โลกุตระข้าพเจ้าจึงคิดจะขอพูดถึงภูมิทั้งสองนี้ก่อน มาถึงมงคลข้อที่32ครับนะเราจบกันไปแล้วอันที่แล้วคือตบะนะครับมงคลข้อที่31นะตบะหรือว่าในบาลีบอกว่าตะโปนะคราวนี้จะเป็นพรหมจริยานะครับก็คือการประพฤติพรหมจรรย์นั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยนะครับ มงคลขั้นที่32ประพฤติพรหมจรรย์ หัวข้อโลกิยภูมิกับโลกุตตรภูมิ มงคลชีวิตตามแนวทางของพุทธศาสนาเป็นหลักปฏิบัติในทางเหตุทางผลโดยตลอดไม่มีอภินิหารลึกลับเจือปนอยู่เลยตามลำดับข้อมงคลที่ผ่านมาแล้วท่านพอจะสังเกตได้ว่าพระพุทธเจ้าทรงวางแนวทางก้าวหน้าไว้ให้ตามลำดับขั้นเริ่มแรกด้วยการจัดแจงทางสังคมทางที่อยู่ที่กินทางการศึกษาหาความรู้ทางญาติพี่น้องทางครอบครัวและธุรกิจแล้วก็ร่นกลับเข้ามาจัดแจงความประพฤติและนิสัยใจคอของเราเองและสามารถควบคุมใจตัวเองได้ในขั้นต้นพอมาถึงขั้นที่32นี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่ทางร่างกายและจิตใจอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งยิ่งใหญ่ถ้าดูเฉพาะทางร่างกายแล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นวิธีการสุดท้ายไม่มีวิธีอื่นใดจะทำอีกแล้วคือการเปลี่ยนแปลงจากเพศฆราวาสมาเป็นเพศพรหมจรรย์ โอ้โหนี่คือ ชวนบวชนั่นเองนะครับนะถ้าอ่านถึงตรงนี้คือชวนบวชเนาะเป็นเพศพรหมจรรย์เนี่ยนะครับแต่ว่า ก็อย่าเพิ่งตึงนะอย่าเพิ่งแบบ ชวนบวชแล้วเหรออะไรเงี้ยลองฟังไปก่อนนะครับมันอาจจะมีวิธีการที่สามารถที่จะครองเรือนอยู่แล้วก็ประพฤติพรหมจรรย์ก็ได้ถูกไหม ชีวิตพรหมจรรย์เป็นสถานีสุดท้ายระหว่างภูมิสองภูมิคือโลกิยะกับโลกุตระเหมือนท่าอากาศยานหรือสนามบิน ซึ่งเป็นสถานีต่อแดนระหว่างภาคพื้นดินกับภาคเวหาเพราะฉะนั้นในการบรรยายมงคลข้อพรหมจรรย์นี้ข้าพเจ้ารู้สึกลังเลใจอยู่ไม่ทราบว่าจะหยิบจุดไหนขึ้นมาพูดก่อนจึงจะทำความเข้าใจกับท่านผู้อ่านได้ง่ายที่สุดและเร็วที่สุดแต่แล้วก็ได้ความคิดขึ้นมาว่าถ้าหากคนไทยเราจะเดินทางไปต่างประเทศแล้วเราจะให้คำแนะนำในการเตรียมตัวเราก็น่าจะเล่าให้ฟังเสียว่าสภาพของประเทศปลายทางโน้นต่างกับสภาพของเมืองไทยเราอย่างไรหนาวหรือร้อนแค่ไหนคนเขาพูดภาษาอะไรกันแล้วค่อยให้คำแนะนำการเดินทางเช่นบอกให้ทราบว่าทางโน้นอากาศหนาวแล้วค่อยบอกให้เตรียมเสื้อคลุมจะได้ไม่สงสัยว่าจะให้เอาเสื้อคลุมไปทำอะไรทางโน้นเขาพูดภาษาฝรั่งแล้วแนะให้เขาเรียนภาษาฝรั่งเขาก็จะไม่ต้องถามว่าเรียนภาษาฝรั่งไปทำไมการประพฤติพรหมจรรย์ก็เป็นการเตรียมเดินทางเหมือนกันแต่มิใช่เดินทางจากประเทศหนึ่งไปสู่ประเทศหนึ่งหรือจากโลกหนึ่งไปสู่โลกหนึ่งหากเป็นการเดินทางจากโลกิยะไปสู่โลกุตระข้าพเจ้าจึงคิดจะขอพูดถึงภูมิทั้งสองนี้ก่อน จากการค้นคว้าทางจิต พระพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบว่าจิตของคนเหล่านี้เมื่อทำการฝึกอบรมให้เต็มที่แล้ว อาจแบ่งภูมิหรือชั้นของจิตได้ออกเป็น 4 ภูมิด้วยกันคือ 1. กามาวจรภูมิ ชั้นที่ท่องเที่ยวอยู่ในกามารมณ์ 2. รูปาวจรภูมิ ชั้นที่ท่องเที่ยวอยู่ในรูปารมณ์หรือรูปอารมณ์นะครับ 3. อรูปาวจรภูมิ ชั้นที่ท่องเที่ยวอยู่ในอรูปอารมณ์นะครับ บาลีบอกว่าอรูปารมณ์นะครับถ้าออกเสียงอรูปารมณ์เดี๋ยวเราจะไม่ค่อยคุ้น แต่ก็คือมันก็คืออรูปอารมณ์นะครับอรูปอารมณ์เนาะ ชั้นที่ 4 โลกุตละภูมิ ชั้นบรรลุโลกุตละแล้ว ภูมิที่ 1 ได้แก่ภูมิจิตของคนสามัญทั่วไป ภูมิที่ 2 ได้แก่ภูมิจิตของผู้ได้รูปฌานคือสมาธิที่ยังต้องอาศัยมีรูป เช่นใช้กสิณเข้าช่วยเหลือ ภูมิที่ 3 ได้แก่ภูมิจิตของผู้ได้อรูปฌานคือการทำสมาธิได้โดยไม่ต้องใช้ของมีรูปเป็นเครื่องช่วย ภูมิที่ 4 ได้แก่ภูมิจิตของผู้หมดกิเลสแล้ว คือจิตของพระอรหันต์ใน 4 ภูมินี้หากจะรวมเข้าเป็นประเภทใหญ่ๆ คือจิตยังวนเวียนถ่ายเทกันได้ แบ่งออกเป็น 2 ภูมิ คือ ชั้นโลกิยภูมิได้แก่ 1 กามาวจรภูมิ 2 รูปาวจรภูมิ 3 อรูปาวจรภูมิ ชั้นโลกุตระภูมิได้แก่โลกุตระภูมิมีอันเดียวนะครับ ตกลงว่าภูมิของจิตมีอยู่ 2 ภูมิ คือถ้าจิตยังเกาะเกี่ยววนเวียนอยู่ในโลก เรียกว่าอยู่ในโลกิยภูมิ ถ้าจิตตัดขาดจากโลก เรียกว่าอยู่ในโลกุตระภูมินะครับตรงนี้มันจะค่อนข้างที่จะ พูดถึงเรื่องภูมิเรื่องชั้นอะไรอย่างเงี้ยเยอะหน่อย แต่คนที่ศึกษาธรรมะมาระดับหนึ่งนะครับ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เบสิกเข้าใจได้กันโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมขอหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อจะอธิบายนะแล้วก็ให้เห็นชัดๆเลยนะครับว่าโลกเนี่ยมันมี 2 ชั้น ชั้นโลกุตระก็คือชั้นที่พ้นโลกกับชั้นโลกียะก็คือชั้นที่ยังอยู่ใกล้โลกยังเป็นแบบโลกียะคืออะไรที่มันเป็นโลกโลกอ่ะนะยังรับโลกกดหลงอะไรประมาณนี้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวพักไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ EP นี้ก็ให้ทำความเข้าใจตกผลึกกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ EP ต่อไปเนี่ยมันพักไม่ได้เลยเท่าที่ดูๆแล้วเนี่ยต้องอ่านรวดเดียวยาวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาต่อกัน EP หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้หวังว่าชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ